สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดพามาร้านมามุงหมึกนะคะทุกคนซึ่งเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ค่ะทุกคนนี่บรรยากาศช่วงเย็นเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเขาก็จะเปิดร้านตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มกันเลยนะคะทุกคนนี่ดูบรรยากาศแบบริมทะเลชิลๆแบบนี้เลยนะคะทุกคนนี่นะคะก็จะเป็นหอยจอบนะคะเขาจะมีกุ้ง lobster นะคะทุกคนตัวใหญ่มาก และนี่นะคะก็จะมีเป็นหมึกสดแบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะมีหมึกช็อตด้วยนะทุกคน หมึกแบบตัวใสมากเลยอ่ะทุกคนดูดิ น้องน่ารักมากเลยอ่ะ อืม แล้วนี่นะคะก็น่าจะเป็นแบบว่าแก้วหมึกช็อตนะคะทุกคนนี่ทางร้านเขามีบริการแบบว่าปิ้งย่างให้เราแบบนี้แล้วก็เสิร์ฟถึงโต๊ะพร้อมน้ำจิ้มแบบนี้เลยนะคะ อ่า นี่อันนี้หมึกสดๆเลยนะ นี่จะเป็นหอยจอบนะคะ นี่เขาก็จะแงะแงะแงะแบบนี้นะคะ เพื่อเอาหอยออกมาค่ะทุกคน
ตรงที่เขาย่าง
นี่นะคะเขาก็จะแงะแงะแงะออกมาใช่ไหมเขาก็จะเอาไอ้ตัวกลมๆที่เป็นหอยอะค่ะแช่ไว้ในน้ำแข็งเพื่อยังคงความสดนะคะแล้วเขาก็จะมาซอยบางๆจัดจานให้เราสวยๆนะคะนี่ก็จะเป็นหมึกซาซิมินะคะทุกคนแบบสดมากน้องตัวใสเวอร์โอ้โห น่ากินอ่ะ นี่กุ้ง lobster นะคะบอกเลยนะคะว่าทุกอย่างที่นี่นะคะที่เป็นอาหารทะเลนะคะจะสดหมดทุกอย่างเลยค่ะทุกคนแบบตัวเป็นๆแบบนี้เลยนะคะแล้วตัวใหญ่ๆเลยนะคะกุ้ง lobster แบบนี้เขาก็จะแงะเหมือนแงะเอาเปลือกออกมาใช่ปะนี่แงะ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 ออกมาเออ เนื้อใสมากค่ะทุกคนโอ้โห นี่นะคะเขาก็จะมีแบบว่าบริการหมึก burn ด้วยนะคะ burn หมึกให้เราได้ด้วยนะคะทุกคนสั่งได้นะคะถ้าใครแบบว่าไม่กินแบบสดๆเนาะตัวน้องก็จะใสๆแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าสดๆจากน้ำเลยค่ะทุกคนน้องแบบยังดิ้นอยู่เลยนี่อันนี้เขาก็จะแงะเป็นแบบมันกุ้งใช่ไหมคะนี่นี่เขาก็จะแงะแบบว่ามาจัดจานให้เราได้ด้วยนะคะทุกคนนี่มีหอยหวานมีปลาหมึกมีกุ้งย่างด้วยนะคะทุกคน โอ้ยน้ำจิ้มน่ากินมากนี่อันนี้เป็นหอยจอบที่เขาแบบว่าซอยมาให้เราแบบว่าจัดจานมาให้แบบนี้นะคะนี่เรามาชิมกันเลยนะคะทุกคนกุ้ง lobster ค่ะ แบบว่าน้องตัวใสมากเลยอะทุกคนมาน้ำจิ้มแบบ น่ากินมากอ้ามโอ้โหบอกเลยว่าแซ่บมากทุกคนทั้งน้ำจิ้มทั้งความสดของกุ้ง lobster นะคะ นี่บรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนใครจะมาก็มาเด้อใครไม่มาก็อดนะคะ ทุกคนแบบว่าบรรยากาศดีขนาดนี้ นี่กินคำที่สองเพราะว่าติดใจมากจริง ๆ ค่ะ ทุกคนอร่อยมากบอกเลยแซ่บจริง ๆ แล้วดูความใสของน้องกุ้งนะคะ ทุกคนแบบใสมาก เพราะน้องแบบว่าขึ้นมาเป็นๆจากน้ำเลยนะคะ ทุกคนนี่แล้วนี่ก็เป็นหมึกซาซิมินะคะ ทุกคน ซึ่งน้ำจิ้มเขาแซ่บมากเวอร์แล้วแบบมันลงตัวกับปลาหมึกที่แบบสดๆแบบนี้ใสๆแบบนี้นะคะ ทุกคนแซ่บจริง ๆ ติดใจเลยนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้ก็มาชิมหอยจอบกันนะคะ แล้วก็นี่นะคะ แล้วก็ใส่วาซาบิลงไปแตะๆนิดหน่อยนะคะ ทุกคนนี่หอยน่าจะหวานมากเลยนะคะ นี่แล้วก็จิ้มซอส นี่อืมอืมบอกเลยว่าหอยหวานมากค่ะทุกคน แล้วก็มีความวาซาบินิดๆคือเด็ดมาก นี่อันนี้เป็นหมึกย่างนะคะ แบบสดๆเลย โอ้โห น้ำจิ้ม คิดถึงน้ำจิ้มมากอะทุกคนแบบแซ่บจริงๆนะคะ กับบรรยากาศแบบนี้คือดีจริงๆโอ้โหบรรยากาศดีเวอร์นี่ช่วงเย็นแบบนี้นะคะ พาแฟนพาครอบครัวมานั่งทานได้เลยนะคะ เพราะมันชิลมากจริงๆ ทุกคนแล้วบรรยากาศดีด้วย แต่แนะนำให้มาสักห้าหกโมงเย็นนะคะ บรรยากาศกำลังดีเลยนะคะ ทุกคนแบบว่าไม่ร้อนมากเนาะอันนี้ก็ไข่หมึกแบบโอ้โห ไข่หมึกดีมากอ่ะจิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเร็วๆเออน้ำลายแตกแล้วเนี่ย อือหือ บอกเลยว่าอร่อยมากค่ะทุกคนความน้ำจิ้มความสดของหมึก แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนของที่นี่นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน นี่เขาไม่ได้มีแค่แบบว่าร้านมามุงหมึกอย่างเดียวนะคะเขามีร้านบาร์บีคิวเอยจิ้มจุ่มเอยอะไรแบบนี้ส้มตำก็มีนะคะ ทุกคนนี่ บาร์บีคิวของเขาก็แบบน่ากินมากค่ะทุกคนมีไก่มีหมูมีอะไรแบบนี้ นี่นะคะ มีปูเสื่อนั่งด้วยนะคะ บรรยากาศเย็นๆนี่ ส่วนใครที่อยากแวะมาชมมาชิมที่นี่นะคะ แล้วก็วิวบรรยากาศดีๆ แบบนี้นะคะ ก็แวะมาได้เลยนะคะ ซอยบางละมุง สิบหก นะคะ เข้ามาด้านในสุดเลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ ทุกคนไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย